ต่อไปก็ให้พวกเรา ตั้งใจ ใส่ใจ รวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้า และเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด วันนี้ก็ยังเป็นธรรมะที่เกี่ยวข้องกับอานาปานสติเช่นเคย เอามาอ่านเอามาย้ำ ให้อยู่ในความทรงจำให้พวกเราตระหนักว่า ลมหายใจของเรานั้น ถ้าเราไม่หายใจทิ้ง แต่พยายามมีสติอยู่กับลมหายใจได้ จะเกิดคุณประโยชน์จะเกิดอานิสงส์มากมาย อย่างอานิสงส์ในวันนี้ก็จะทำให้เราทราบว่าการเจริญอานาปานสติ พระผู้มีพระภาคก็กล่าวตรงๆแล้วว่าเป็นไปเพื่อนิพพาน แต่มีเงื่อนไขอย่างนี้ พระองค์กล่าวว่าภิกษุทั้งหลายทำอย่างหนึ่ง อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายความพอใจ เพื่อความดับ เพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้พร้อม เพื่อนิพพาน ธรรมข้อหนึ่งนั้นคืออะไร คืออานาปานสติ ดังนั้นก็ชัดเจนว่าอานาปานสติเป็นเหตุให้ ได้มาหรือได้ถึงซึ่งนิพพาน แต่มีเงื่อนไขว่า เจริญและทำให้มาก ดังนั้นเราทำก็ยอกก็แยกนิดๆหน่อยๆวันหนึ่งทำครั้งสองครั้งครั้งละไม่กี่นาที และจะบอกว่าปรารถนานิพพานแล้วคงจะได้เพราะอานาปานสติ เราอาจจะคิดไม่ครอบคลุมนิดหนึ่ง คือเหมือนมีโยมคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเจริญอานาปานสติวันละ3 ครั้ง ครั้งละลัดนิ้วมือ สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่า ประโยชน์ที่ควรได้ประโยชน์ที่ควรถึง มันก็จึงยังไม่ได้ยังไม่ถึงเพราะว่า เราจับฉวยเอาพระสูตรไปไม่ครอบคลุม พระผู้มีพระภาคก็ชี้ชัดอยู่ว่าต้องทำให้มากเจริญให้มาก และอีกอันหนึ่งพระผู้มีพระภาคกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายอานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อการละสังโยชน์ทั้งหลาย สองพระสูตรนี้ชัดเจนมากว่า ละสังโยชน์ทั้งหลายได้ด้วย นะทำให้แจ้งซึ่งนิพพานได้ด้วย ดังนั้นพวกเราเมื่อปรารถนาความเป็นอริยบุคคล ปรารถนาความเป็นอรหันต์หรือปรารถนานิพพาน สิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามแต่ควรยึดถือปฏิบัติให้มากนั่นคือ การมีสติอยู่กับลมหายใจ เราต้องเจริญกระทำให้มากนั่นเอง เช่นเดียวกันกับที่พระผู้มีพระภาคกล่าวในบางพระสูตรว่า เมื่อเจริญกระทำให้มากซึ่งอานาปานสติ จะทำให้เราได้รับผลมากอานิสงส์มาก ผลอานิสงส์ที่เราจะได้รับคืออะไร พระผู้มีพระภาคกล่าวว่า ในพระสูตรนี้ได้ผลได้อานิสงส์7ข้อ อย่างอันนี้อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่19ข้อที่1314พระผู้มีพระภาคกล่าวเลยว่าเมื่อเจริญกระทำให้มาก ซึ่งอานาปานสติ จะเป็นเหตุให้ได้ ผลได้อานิสงส์7ประการ มีอะไรบ้าง ข้อที่1ได้บรรลุอรหัตผลในการปัจจุบัน ข้อที่2ความสิ้นอาสวะและความสิ้นชีวิตมีไม่ก่อนไม่หลังกัน ส่วนอีก5ข้อที่เหลือก็คือเราจะสิ้นสังโยชน์5ได้เป็นอริยบุคคลผู้สิ้นสังโยชน์5 5แบบ ตั้งแต่อันตราปรินิพพายีอุปหัจจะปรินิพพายีอสังขาระปรินิพพายีสสังขาระปรินิพพายี อุทธังโสโตอกนิฏฐคามี เราไม่จำเป็นต้องจำว่าสิ้นสังโยชน์5 5แบบมีอะไร แต่ขอให้เรารู้ว่าเมื่อเจริญกระทำให้มากซึ่งอานาปานสติ เราจะสามารถละสังโยชน์ทั้ง5ได้ เมื่อเจริญกระทำให้มากซึ่งอานาปานสติ เราจะทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลในปัจจุบันได้เลย หรือถ้าไม่ได้เราก็จะได้ในเวลา แห่งการมรณะ เพราะความสิ้นอาสวะและความสิ้นชีวิตของเรา จะเกิดไม่ก่อนไม่หลังกัน นี่ เห็นไหมว่าอานิสงส์ของอานาปานสตินั้นมีมากมาย และอานิสงส์แต่ละอันที่ยกมาก็ล้วนแต่เป็นอานิสงส์ข้อเด็ดๆทั้งนั้น ที่เมื่อเราทำ ก็จะเป็นเหตุให้เราได้ รับในปัจจุบันเลย ไม่ต้องรอภพหน้าไม่ต้องรอชาติหน้า แล้วก็เป็นอานิสงส์เป็นผลที่ สูงสุดในทางพุทธศาสนา เพราะทำให้เรา ทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน ทำให้เราได้ถึงความเป็นอรหันต์ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์เพิ่มเติมของอานาปานสติ และก็แถมท้ายอีกอันหนึ่งที่เราคงคุ้นกันว่า เมื่อเจริญอานาปานสติจะเป็นเหตุให้สติปัฏฐาน4บริบูรณ์ และก็จะเป็นเหตุให้โพชฌงค์7บริบูรณ์ และเมื่อโพชฌงค์7บริบูรณ์จะทำให้วิชชาวิมุตติบริบูรณ์ ถ้าเราอ่านและพิจารณาดีๆจะพบเลยว่าพระพุทธเจ้ามีเงื่อนไขอยู่ นั่นคือเราต้องทำอานาปานสติให้บริบูรณ์ คือต้องทำให้สมบูรณ์เต็มที่นั่นเอง ถ้าอานาปานสติเราบริบูรณ์แล้วจึงจะทำให้สติปัฏฐานสี่ ถึงความเจริญบริบูรณ์ และเมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์จึงจะทำให้โพชฌงค์7บริบูรณ์และค่อยทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ ดังนั้นต้องทำให้ดีทำให้ได้เต็มที่เสียก่อน แล้วถึงจะทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ ดังนั้นอย่างที่บอกไปว่าทำกระยอกกระแยกวันหนึ่ง3 ครั้งครั้งละหน่อยหนึ่ง แล้วคิดว่าจะได้ผลได้อานิสงส์ นั่นก็เป็นฐานะที่เป็นไปได้ยาก เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองสำรวจตัวเองว่า ปัจจุบันเราฝึกอานาปานสติแบบใด เราเจริญกระทำให้มากซึ่งอานาปานสติหรือยัง ถามตัวเองตอบตัวเองรู้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขถ้ามันไม่ดี ถ้าดีแล้วก็รักษาเอาไว้เท่านั้นเอง อันนี้ก็คือธรรมะทั้งหมดที่นำมาฝากให้กับพวกเราในช่วงเช้าวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้พวกเราเอาไปพินิจพิจารณา และก็ปรับปรุงการประพฤติการปฏิบัติของเรา และเมื่อเราปรับปรุงการประพฤติปฏิบัติ ให้เป็นไปตามหลักที่พระผู้มีพระภาควางเงื่อนไขเอาไว้ ผลอานิสงส์ทั้งหลายที่พระองค์กล่าวก็เป็นสิ่งที่เรา จะได้มา นั่นเอง เหนือสิ่งอื่นใด อย่างน้อยเราก็ทราบว่าเมื่อเจริญกระทำให้มากซึ่งอานาปานสติ เราจะละบาปอกุศลคือความคิดที่ไม่ดีออกไปได้ จะเป็นเหตุให้เราอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เป็นของเย็นเป็นของประณีตด้วย ย้ำในวันนี้เช่นเดียวกันว่าเราปรารถนาความอยู่เย็นเป็นสุข ก็สามารถอาศัยวิธีการที่ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยาก ด้วยการมามีสติอยู่กับลมหายใจ ทำให้มากเจริญให้มากแล้วชีวิตเราก็จะอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็เริ่มเป็นสุขทั้งในปัจจุบัน และก็ในการเป็นอนาคต ก็แถมให้อีกนิดหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา เราเข้าสู่ช่วงวันที่4วันรองสุดท้ายของการประพฤติปฏิบัติแล้ว ดังนั้น วันนี้เหลือเวลาอีกไม่นาน พรุ่งนี้เราก็พบกันแค่ครึ่งวัน ก็ต้องแยกย้ายกันละ ดังนั้น เวลาที่เหลืออยู่ใช้ให้คุ้มค่าให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด สำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศลที่พวกเรามาตั้งใจถวายทานมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรมเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จผลยังนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่าน
เอาเตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน กราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนะโทปฏิภาณโท สุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทาตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยถายาทุปปาชติติ กาเลททันติสัพปัญญาวทัญญูวีตมัชรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ เวปัสสนามานาตัสสาวิปุลาโหติทาขีนา เยตาถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตัสสมาทะเทอปติวานะจิตโตยถาทินังมหพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาหุนติปานินันติ
กราบพระพร้อมกันกราบ